ใจจะขาดเลย
รุ่นบ่รุ่นย่านไปบ่ได้
จ้าย่านไปบ่ได้ ยังอีกตรงหัน
ลุ้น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  บรรยากาศครับการเตรียม เทียนครับพี่น้องอ๋อเจ้าต้นเทียนพญาเทียน เสี่ยวไปทุ่งศรีเมืองครับ ตอนนี้กำลังจัดเตรียม พี่น้องเพิ่นกำลังมา จัดเตรียมขบวน เพื่อที่จะ เอาต้นเทียนวัดผาสุการามครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ออกไปณทุ่งศรีเมืองครับ ประมาณ 3-4 กิโลบ่ไกลปานไหน
ว่าจะไปทุ่งศรีเมือง
โฮงพญาเทียนกว่าจะเป็นโฮงพญาเทียน งามงามพี่น้อง เงาวับเลย โอ้ วัดผาสุการาม สวยงามครับพี่น้อง สวยมากเลย
เอาสองพันแล้วเนาะ สวยแบบ สวยพิเศษเลย สวยพิเศษเลย
เงาวับเลย มันพ่นแลกเกอร์บ่งามเลย นึกว่าฉีดน้ำกลางคืนเวลามันโดนแสงมันสีงามขนาดนี้ น่าจะประมาณบ่ายโมงครับที่จะออกเดินทาง ตอนนี้รถแทรกเตอร์รถแห่กับมาเตรียมพร้อมเรา พร้อมเดินทางครับ มื้ออื่นวันที่10ก็จะมีขบวนแห่ เทียนครับณทุ่งศรีเมืองครับทุกปี อุบลต้นฉบับการแห่เทียนแบบนี้กะต้นฉบับอุบลราชธานีครับ โอ้บ่โจมาเนี่ยพี่น้องสวยงามหลาย ลายแบบประณีตเลย เงาวับ ใช้เวลาประมาณ2 เดือนครับในการทำ วัดผาสุการาม อำเภอวารินชำราบ นางรำกำลังพากันมาแล้วนะ เราจะมีการล่ำ เพื่อที่จะ เอาต้นเทียนออก
อย่าไปแม่ไปสิ
ครับเยี่ยมแม่ อย่าแพงไรยิ้ม
ตอนนี้ถอดไปตาก่อนอย่าเพิ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ชิดเทียนเลยนะครับ
ยิงเจ้าเอ้ย
โอ้งามขนาดเลย
โอเค
อันนี้ก็เป็นโล่งต้มเทียนครับพี่น้องเทียน เวลามันถือความร้อนมันก็สิละลายเนาะเอามาพิมพ์ลายแบบนี้ สิมีแม่พิมพ์ บางลายก็รอใส่แม่พิมพ์ครับบางลายก็ มีการแกะสลัก นี่มองต้มเทียนครับ นี่เทียนก็ยังเหลือยังอยู่ แต่ว่าเสร็จเรียบร้อย 100% เตรียมเดินทางครับที่จะออกไปทุ่งสีเมือง งานแห่เทียนอุบลราชธานีประจำปี 2568 ครับ โอ้แม่ๆเป็นแต่งชุดสีชมพู งามเลย ความไม่เบียดเบียนเป็นสุข ในโลก ความคม ตอนนี้กำลังสิ เอารถแทรกเตอร์ครับ มา ติดกับรถลากพ่วงต้นเทียนครับ
มาของมือน้ำเปล่า
ตรงไหนจะ บอดตรงไหนที่มันจะไม่ชำรุด ส่วนเพิ่นว่าถือกันวันนี้ไม่ได้ถือกันแบบนี้
ถือผ่านที่ถือผ่าน
บอแน่นอนนักศึกษาว่า
ถือผ่าน
ภาษา
ชนะ
แน่นอนเนาะ
หนึ่ง ตัวเดียว ตัวเดียวเลย
ไม่ใช่27 57นี่คือปีที่แล้ว
เดี๋ยวรถไถเขามาได้ท่านหนึ่ง เพราะว่า มันมาซาโพดมันต้องจะเป็นของเพื่อนเทียบของก่อนแหละ
พ่อเชิญตัวใหญ่มาคือท้องไทย
เอากดใส่ อะไรยุกอะไรคนเหรอ3 2 1ไป ไป
โอ้นะแต่รถจนล้อหมุนเลย
กำลังหามาได้ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวบนเขาเป็นลูกของครับ
เสียหัวสั่ง เดี๋ยวรถเขามา ใส่หัวสร้างค่ะวันนี้
ฮะ นี่ป่ะ
ในช่วงนี้ครับขออนุญาตทดสอบระบบเสียงหนึ่งผลงานเพลงในช่วงนี้ก่อนก็แล้วกันครับกับมือนี้ครับมือโฮมเทียน
มาแล้วครับวัดผาสุการามครับ กองเชียร์ครับกองเชียร์เต็มเลย
นำขบวนของพระยาเทียน
กองเชียร์เต็มหน้าโรงเรียนเลย
วัดผาสุการามครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเรากับทีมงานรถแห่พอใจวาไรตี้ครับสำนักงานตั้งอยู่ที่วัดทุ่งเกษมครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีขอบคุณที่มาลงรับ คนเคยสัญญาใจไปกับอาย กับอายสั่งง่ายหลอกลืมอายสั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้มันเสือดอกหูเดียว ครั้งเดียวแต่ก็เป็นขี้แพ้ หัวจะแรงไอ้พายอา เติมแสดงเป็นดอกบัวโด สูงถนอ บอกแต่ว่าสีเข้มคือหัวใจแดงใจว่า คือหัวใจ กับอายสีแดงเข้มย้อนรักที่ เจ้ามาที่มาลืมได้ง่าย เป็นตนายข้าเพชรโลคนเฮา ความผิดหวังจากเจ้าจึงคือนี้บอกเป็นตาย ตัวโน นั่ง มองจากสิหัวใส่ไผ่ สุดท้ายคือต้องทำใจ อวยพรใจให้เจ้าสูงค่า
ออกยากมากเลยเนาะ หนัก
ต่อจากนี้ไป บ่เสื่อผู้ใดอันมีน้ำตาชีวิตไร เพียงมา ไปตามประสา ลงมา ทดสอบระบบเสียงกับทีมงานเราในค่ำคืนงานวันนี้ก็แล้ว
ไปได้บ่น้อนี่ ผู้ส่งไปยากเลยพี่น้อง อันตรายนะล้มก็มาถึงตรงนี้แต่ไม่น่าจะเป็นไรขอให้ปลอดภัย โดยพื้นถนนมันไม่เรียบ ตรงนู้น ตรงประตู นะอย่าไปใกล้นะ น้ำ ถ้ามันปีนมาทางนี้ <laughs> ลบไปท่านได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ออกไปเอารางวัลที่หนึ่งแล้ว
ม่วนยังเว้ย
ช่วงแรกกันละกันนะครับทีมงานแม่ทองไทยที่ บอกที่เป็นร่างแห่ยาว ร่างกีฬาครับ ช่วงแรกนะครับที่ก็ น้องก็ สู่เรา กับพระยาเพียงวัดผาสุกการาม
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ลง ว่าได้ถ่ายรูปแล้วไม่ดูนะ ลุ้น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 
รถใหญ่
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
เอาเจดีลงก่อน เจดีก่อน
กับความยิ่งใหญ่ตระการตา
รุ่นบ่รุ่นย่านไปบ่ได้
ตายานไปบ่ได้ ยังอีกตรงหันน่ะ
ไปเอารางวัลที่หนึ่งครับผม